ณรงค์พลมอเตอร์ ดัดโช้คแผงคอซ่อมมอไซค์ อำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีสวัสดีครับ วันนี้มีโช้คแผงคอของรถ วิบากนะครับ Honda นะครับ CRF สามร้อย นะครับ เดี๋ยว ผมจะพามา ดูวิธีการดัดกันนะครับคราวนี้ มัน หนักสักหน่อยนะครับโช้คพวกนี้มันโช้คที่ค่อนข้างหนัก แต่ขั้นตอนและวิธีการทำก็ หลักการนะครับหลักการจะเหมือนกับ เหมือนกันทุกตัวครับไม่ใช่เหมือนกับเหมือนกันทุกตัวเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำกันนะครับ ขั้นตอนแรกผมจะต้องถอด แกนโช้คออกมาดัดก่อนครับ คือโช้คที่มีแผงคอบนนะครับ มันจะดัด ไป รวดเดียวเลยเหมือนโช้คที่ เป็นรถบังลมไม่ได้นะครับรถบังลมมันดัดรวดเดียวเลย อันนี้ต้องดัด แกนโช้คก่อนครับเอาแกนโช้คมาเช็คดูก่อนว่า แกนโช้คมันคดหรือเปล่า เดี๋ยวเซตเครื่องแป๊บนึงนะครับ เซตเครื่องดูเซตเครื่องดัดแล้ว ให้ได้ตำแหน่งแล้วเดี๋ยวเรามาเช็คดูกันครับว่าแกนโช้คมันคดไหม มันจะดัดเหมือนโช้ค รถบังลมไม่ได้นะครับอันนี้ครับ ต้องแบ่งแบ่งเป็น เป็นช่วงนะครับต้องดัด แกนโช้คก่อนครับ เช็คแกนโช้คก่อนว่ามันคดหรือเปล่า แล้วค่อยเอาแกนโช้ค ไปประกอบคืนแล้วก็ดัด อีกหนึ่งรอบนะครับ ข้างหนึ่งครับไม่คดครับ อย่าให้ผิดฝั่งนะครับฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับ เดี๋ยวดูอีกฝั่งหนึ่งกัน มันมีฝั่งหนึ่งใส่จานดิสนะครับฝั่งหนึ่งไม่ใช่จานดิส ผิดไม่ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปเช็คอีกฝั่งหนึ่งนะครับ มันจะยากกว่า รถที่ไม่มีแผงขบวนนะครับยากกว่ารถบังลมครับพวกนี้ครับ ต้องทำ สองขั้นตอนครับ ขั้นตอนแรกต้องเช็คก่อน แล้วเดี๋ยวพอไปประกอบพอเช็คโช้คเสร็จแล้วเนี่ยพอไปประกอบมันจะเหมือนรถบังลมละ แต่ถึงจะเหมือนรถบังลมแต่ก็ทำยากครับเพราะว่ามันค่อนข้างจะหนักพวกนี้ครับ น้ำหนักค่อนข้างจะเยอะ ยกขึ้นยกลงเนี่ยโอ้โห กว่าจะได้การนี่ หลายเรื่องอยู่ครับ เมื่อเราเช็คแล้วว่าแกนโช้คทั้งสองฝั่งมันไม่คด ทีนี้มันก็จะเหมือน รถบังลมละ เดี๋ยวเรามา ค่อยๆไล่เช็คกันครับ ว่าตรงไหนมันเป็นยังไง แนวแกนโช้คแผงคอระนาบฉากของโช้คฉากของแผงคอเหมือนเดิมครับ หลักการมันเหมือนกันเหมือนเดิมเลยหลักการเหมือนกับรถ บังลมเลย เพียงแต่ก็เพียงแต่ว่าวิธีการมันจะ ไม่เหมือนเท่านั้นเอง คันเนี้ยเหมือนกับว่ามันเป็นไม่เยอะเท่าไหร่ครับ น่าจะ ไม่แรงมากนะครับน่าจะชนไม่แรงมากเพราะว่า โช้คไม่คดเลยครับ แผงคอก็บิดนิดเดียวเนาะ อันนี้ก็จริงๆไม่ยากครับแต่ว่าปัญหาคือมันหนักที่เหมือนที่ผมแจ้งไปแล้วครับ มันยกขึ้นยกลงค่อนข้างจะหนักครับแล้วระยะมันก็กว้างเลย ไฮดรอลิกตัวเก่าใส่ไม่ได้แล้วผมใช้ตัวใหม่ นี่ครับเดี๋ยวเรามาเช็คกันดูครับ ระยะที่เราใช้เวอร์เนียวัดผมใช้ แผงคอบนช่วยวัดครับ เพราะว่า ความโตของกระบอกโช้คสีทองที่เห็นนั้นมันไม่เท่ากันครับ ทำให้วัด ด้วยเวอร์เนียไม่ได้ เนี่ยครับเอา แผงคอบนครับแผงคอบนมาช่วยเช็คแทน แต่หลักการมันก็เหมือนเดิมนะครับหลักการเหมือนกับ โช้ค บังลมเลยครับ โช้คแผงคอรถบังลมเลย แนวแกนโช้คแผงคอระนาบฉากของโช้คฉากของแผงคอเหมือนกันครับ มันใกล้เคียงแล้วยังไม่ได้ดีครับอีกนิดนึง จริงๆอันนี้มันไม่มันไม่ได้เป็นเยอะนะครับมันเป็นนิดเดียว อืมระนาบมันไม่ได้นิดเดียวเองอะ แต่ที่มันแต่ที่มันยากที่ผมบอกครับ ที่บอกไปแล้วนะมันมันหนัก ระยะมันก็ใกล้เคียงมามาอยู่แล้ว ค่อยๆเช็คไปครับไล่ไป เก็บรายละเอียดครับ มันนิดเดียวครับ อาจจะหลายรอบเลย กดก็ต้อง ระวังด้วยนะครับ ที่มัน ใจร้อนไปกดเกินมันต้องดัดกลับอีกผมพยายามกดไม่ให้มันเกิน มันก็ นิดเดียวมาหลายครั้งใกล้ใกล้เคียงมาหลายครั้งแล้ว ลองให้ชัวร์ก่อนครับก่อนส่งงานให้ลูกค้า มันมันยากไอ้ตรงที่มันหนักเนี่ยครับ แผงคอบนครับเป็นตัววัดนะครับ โอเคครับผมเรียบร้อยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ